อะ ทำไมไข่ข้างนอกรอไม่ไหวใช่ไหม รอไม่ไหว ไข่ข้างนอกซะเลย
ตอนนั้นอดบ่ได้ บอกว่าปวดท้อง ปวดท้องว่าเจีย <laughs> ไข่นอกเลย
อุ่นจุลุนนะ ใหม่สดๆ ยังเปียกอยู่เลย เห็นไหม เห็นไหม
Thank you ขอบคุณหลายๆ พอได้เก็บได้กินนะครับ